เวทีเกียรตินรินทร์แห่งอำเภอสันทราย อนุรักษ์มวยไทย เสียเหงื่อเพื่อการกีฬาดีกว่าเสียน้ำ ความดีให้กับคุณพ่อแล้วหรือยัง มวยคู่ที่สามในรายการ ตาต้าแดงโคตรเพชรน้ำเงิน ตาต้าจะได้ส่วนสูง เพราะว่าเป็นมะขามหลายข้อ โคตรเพชรเป็นมะขามข้อเดียว ตาต้าต่อยซ้ายที่ทีหนึ่ง สูงต่ำดำขาวเราเอาที่น้ำหนัก ตาตาล้มลงไป มาแล้วลูกถีบของฝากจากลำพูน ถีบอีกที ตาตาเตะซ้ายตีเข้าซ้ายได้ทีหนึ่ง เอาวงในไล่แขน ยกนี้เป็นยกที่หนึ่ง กรรมการฟ้าเพชรแยกแยก ตาตาเตะซ้าย เตะหลุดเปิ้ลซ้ายได้ทีหนึ่ง ตาตาเตะซ้ายโคตรเพชรก็เตะขวา วันนี้โคตรเพชรชกละเอียดเหลือเกิน ตาตาฟันศอกในทีหนึ่งเอาอาวุธลับออกมา โคตรเพชรเตะขวาตาตาเตะซ้าย ตาตาเดินเครื่องแล้ว กรรมการฟ้าเพชรแยกออกมา ตาตาเดินจี้เข้าหา ตาตาฟันศอกซ้าย เตะซ้ายติดปลายนวม แทงขวาได้ทีหนึ่งโคตรเพชรก็แทงซ้าย โอ้ พอดีฟ้าเพชรขวางเอาไว้ทัน ออกอาวุธได้ชัดเจนหน่อยไม่ชัดเจนสมเพชรไม่ชอบ ตาต้าเตะหมดยกที่หนึ่งตาต้าแดง โคตรเพชรเดินจี้เข้าหาตาต้าที่ขวา ตาต้าเตะซ้ายเตะขวาทันกันเหลือเกินครับผู้ชม โคตรเพชรเดินเครื่องแล้ว ติดยังมุมสามเหลี่ยม โคตรเพชรเดินเครื่องในยกที่สอง ตาต้าเตะซ้าย เล่นแหลมแหลมโอ้ ออกอาวุธทันกันเหลือเกิน วันนี้โคตรเพชรชกอย่างละเอียด ตาต้าแทงเข้าขวา กรรมการฟ้าเพชรแยกออกมาใหม่ ตาต้าเตะซ้าย โคตรเพชรเตะขวา เอาประกบใน ตาต้าแทงซ้ายขวางไว้ แทงแล้วคาแทงแล้วคา โอ้ ดอกนี้สวยงามมาก โคตรเพชรแทงซ้าย ตาต้าแทงซ้าย โอ้โห ติดยังมุมสามเหลี่ยม แทงกันหนักหนัก ตาต้าเป็นนักชกเชียงใหม่ โคตรเพชรเป็นนักชกจากจังหวัดลำพูน มาแล้วของฝากจากเชียงใหม่ แหลมแหลม โคตรเพชรเดินจี้เข้าหา ตาตาขวางเอาไว้ หมดยกที่สองแดงโคตรเพชรำเงิน มาถึงครึ่งทางแล้ว โคตรเพชรเตะขวาตาต้าแทงซ้าย โคตรเพชรเตะขวา ตาต้าแทงเข้าซ้ายแทงเข้าขวา ตาต้านี่เป็นอาวุธ ประจำกายคือเข่า โคตรเพชรก็มีลูกเตะ โคตรเพชรรวบเอวเอาไว้ กรรมการฟ้าเพชรแยกแยก ตาต้าแทงได้สะใจเหลือเกินเตะขวาแทงซ้าย โคตรเพชรก็เตะซ้าย ฝีมือทันกันเหลือเกินระหว่างมวยเตะกับมวยเข่า โคตรเพชรรวบเอวเอาไว้ กรรมการฟ้าเพชรแยกออกมายกนี้เป็นยกที่สาม โคตรเพชรเตะขวา เสียเหลี่ยมเสียทรงเล็กน้อย ทันกันเหลือเกินท่านผู้ชม มาถึงครึ่งทางแล้ว โอ้ ตาต้า ยกนี้เป็นยกที่สาม ตาต้าก็แทงเข้าซ้าย จับเวลานอก ด้านมุมแดง เพชรณรงค์หยุด ตาต้าเยินแทงซ้าย โคตรเพชรเตะขวา โคตรเพชรเตะซ้ายเตะขวาตาต้าเตะซ้าย โคตรเพชรรวบเอาไว้ หมดยกที่สามหมดยก ตาตาแดงโคตรเพชรน้ำเงิน ตาตานี่ยิ่งชกยิ่งใหญ่ เพราะว่าเป็นมะขามหลายข้อ โคตรเพชรเป็นมะขามข้อเดียว ตาตาเอาอาวุธลับมาส่ง กรรมการฟ้าเพชรแยกแยกแยก ตาตาเป็นนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่โคตรเพชรเป็นนักชกจากจังหวัดลำพูน ยกนี้เป็นยกที่สี่ ไปยังมุมสามเหลี่ยมกรรมการฟ้าเพชรแยกออกมากลางเวทีใหม่ โคตรเพชรเตะขวา ตาตาเตะขวา ตาตาแทงซ้ายแทงขวาที โคตรเพชรรวบเอวเอาไว้ ตีเข้าซ้ายไปทีหนึ่ง จับเวลานอก ตาตาเดินจี้เข้าหา โคตรเพชรเตะซ้าย ตาตาแทงขวาแทงซ้าย ตาตาเอาหมัดมาเสริม โอ้โห วันนี้ตาตา เรียกเขาได้เฉียบขาดเหลือเกิน โคตรเพชรแทงแล้วขวางเอาไว้ ตาตาเตะซ้าย และเขากันคนละที ติดยังมุมสามเหลี่ยม หมดยกที่ห้า ตาตาแทงซ้าย ตาตาแทงขวา โคตรเพชร แทงเข้าซ้ายโต้ โอ้ เสียเหลี่ยมเสียทรงเสียอาการ โคตรเพชรเดินจี้เข้าหา ตาตาเตะขวาเดินขวา โคตรเพชรขวางเอาไว้ ตาตาตีเข้าซ้าย ตีเข้าขวาได้ทีหนึ่ง วันนี้โคตรเพชรสวมหัวใจสิงห์มาจากลำพูนเลย ตาตาบอกว่าพอแล้วพอแล้ว ตาตาเตะขวาในที่หนึ่ง ตาตานี่ยิ่งชกยิ่งใหญ่ เพราะจะได้ส่วนสูง ตาตาเตะซ้ายไปทีหนึ่ง หมดยก รับใบคะแนนจากอาจารย์หนุ่ม รับใบคะแนนจากเรวัตสมบูรณ์ รับใบคะแนนจากผาดำ เห็นว่าตาตา
จานฮัลโหลบ้านฮัลโหลบ้าน
ศิษย์ดาบวาด ครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนน
ครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับวันสงกรานต์สอแอด